สรุปผลและประมวลภาพศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสาม ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสาม เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash event slash one ขีด friday ขีด fest ขีดหนึ่งสามสาม slash มอบความมันสุดสใจโดยนำทัพนักกีฬาฝีมือดีมาปะทะแกรังงบณสังเวียนทั้งสิ้น สิบสอง คู่เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาณสนามมวยเวที Lumpinee รามอินทรา ซึ่งบทสรุปการแข่งขันทุกคู่มีดังต่อไปนี้ ป้อมเพชรฟอร์มฮอตโค่นนักชกต่างชาติครั้งแรก คู่เอกของรายการ ป้อมเพชร พี เค แสนชัย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash pompy slash จอมบูสู้ไม่ถอยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากบุรีรัมย์ลุ้นเก็บชัยชนะเหนือนักชกต่างชาติเป็นครั้งแรกในรายการปะทะ Gregor Thom เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash gregor ขีดทอม slash มวยพลังแกร่งวัย ยี่สิบห้า ปีจากสกอตแลนด์ในกติกามวยไทย รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ยกแรกทั้งคู่ปักหลักสู้กันมันหยดต่างคนต่างโดนทั้งวงนอกวงในก่อนที่ ป้อมเพชร จะเปิดโหมดดูหวดอาวุธชุดใหญ่ และได้จังหวะซัดหมัดขวาส่ง เกรเกอร์ ร่วงลงพื้นครบ สาม ครั้งเอาชนะ ที เค โอ อย่างสวยงามในยก สอง คว้าชัยเหนือคู่ชกต่างชาติ เป็นครั้งแรกในรายการนี้พร้อมรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทกลับบ้านเป็นครั้งที่ ห้า ชาติพยัคฆ์โชว์เก๋าชนะแต้มน้องใหม่ ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash chate at ขีด six two slash มวยเลือดเดือดวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากสตูลกลับมาบู๊ใหม่ในเวอร์ชั่นที่รัดกุมกว่าเดิมทำหน้าที่รับน้อง Samandar Khasanov เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash samanda ขีด casino slash คู่ชกป้ายแดงวัย สิบเก้า ปีจากอุซเบกิสถาน ในกติกามวยไทย รุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ ภาพรวม สอง ยกแรก ซามันดา เปิดเกมบู๊อย่างคึกคักเดินหน้าแลกอาวุธไม่เกรงลูกเก๋าของ ชาติพยัคฆ์ กระทั่งต้นยก สาม ชาติพยัคฆ์ช่วยจังหวะปล่อยหมัดซ้ายเต็มใบหน้าส่ง ซามันดา ร่วงก้นจ้ำเบ้าเรียกนับตุนได้ก่อนยกสุดท้าย ซามันดา บุกหนักกะเอาคืนแต่ ชาติพยัคฆ์ยังใช้ความเก๋าและแกร่งรับมือได้ดีครบ สาม ยก กรรมการชูมือให้ ชาติพยัคฆ์ชนะคะแนนเอกฉันท์เก็บชัยไฟที่ แปด กู้ความมั่นใจคืนมา สาม จอมบูฟอร์มจัดฟาดโบนัสรวม หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านบาท ตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาการแข่งขันดำเนินไปด้วยความเร้าใจปรากฏว่ามีจอมบูสองรายแสดงฝีมือปิดเกมโดนใจบิ๊กบอส ชาตรี ศิษย์ยอดธง ขอแจกเงินรางวัลโบนัสพิเศษทันทีคนละ สามแสนห้าหมื่น บาท ไม่รวมค่าตัวรวมยอดเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ได้แก่ พยัคฆ์ศักดิ์สตูล เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash p ขีด six two slash วาเลรีสตรุนการี เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash valerie ขีดทั้งริ slash และป้อมเพชร พี เค แสนชัย สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสาม สิบสาม คู่เอกป้อมเพชร พี เค แสนชัยชนะ ที เค โอ Gregor Thom นาทีที่ สองนาฬิกายี่สิบสามนาทีของยก สอง มวยไทย รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ คู่รองวาเลรีสตรุนการีชนะน็อกสานิตเอกเมืองนนท์นาทีที่ หนึ่งนาฬิกาสามสิบแปดนาทีของยก สาม มวยไทย รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มชนะคะแนนเอกฉันท์มาจิตคาริมี มวยไทย รุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ สันเพชรสอสลัดชีพชนะคะแนนเอกฉันท์เพชรเมืองศรีทีเด็ด เก้าสิบเก้า มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ สิริโชคสอสมหมายชนะคะแนนเอกฉันท์กล้ารบหน่วยกาแฟโบราณ มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ พยัคฆ์ศักดิ์สตูลชนะน็อกเด็ดสอโชคมีชัยนาทีที่ หนึ่งนาฬิกาเก้านาทีของยกแรก มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลชนะคะแนนเอกฉันท์ Samandar Khasanov มวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ เพชรเขากระโดงลูกเจ้าแม่ไสทองชนะน็อกอายุเอลคาดราวินาทีที่ ศูนย์นาฬิกาห้าสิบสามนาทีของยกแรก มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ อาโนซิสเนรอสชนะคะแนนเอกฉันท์วาลิสคราจี มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ โทมัคคุโรดะชนะคะแนนเอกฉันท์คิริวชิชิก คิกบ็อกซิ่ง รุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ มาติเยอร์เกรโกชนะ ที เค โอ เออร์ดินบายาซอลมอนนาทีที่ สองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีของยกแรก การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ เวียดอันโดชนะ ที เค โอ เรียวฮิรายามะนาทีที่ สองนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีของยกแรก การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ความหมายของผลการตัดสินแบบต่างๆ ชนะเอกฉันท์ unanimous decision หมายถึงกรรมการสามคนเห็นตรงกันให้ฝ่ายหนึ่ง ชนะอีกฝ่ายหนึ่งแพ้ ชนะไม่เอกฉันท์ split decision หมายถึงกรรมการสองคนให้ฝ่ายหนึ่ง ชนะส่วนหนึ่งคนให้อีกฝ่ายชนะ ชนะเสียงข้างมาก majority decision หมายถึงกรรมการสองคนให้ฝ่ายหนึ่ง ชนะส่วนหนึ่งคนให้เสมอ กรณีกรรมการสามคนให้คะแนนเสมอกันหรือหนึ่งคนให้ชนะอีกสองคนให้เสมอ กรรมการที่ให้ผลเสมอจะต้องพิจารณาเลือกผู้ชนะ และจะนำไปสู่การตัดสินแบบชนะเอกฉันท์หรือชนะไม่เอกฉันท์ต่อไป ประมวลภาพการแข่งขันศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสาม สัปดาห์ต่อไปลุ้นเดือดในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ โดยคู่เอก ยอดเหล็กเพชร ออัจฉริยะ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช แอลิส สแลช โยเลพิขีดอขีดอัจฉริยะ สแลช มวยหมัดหนักวัย สามสิบ ปีจากร้อยเอ็ดปะทะ อานามมาดอฟ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช อลิส สแลช แอนาขีดมมดอ สแลช นักสู้เชิงดีวัย ยี่สิบเก้า ปีจากอาเซอร์ไบจานในกติกามวยไทย รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ขณะที่คู่เอกภาคอินเตอร์ เอลิส อับเดลาลี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดอท คอม สแลช ที เอช question mark S E ศูนย์ บี เก้า แปด สิบ E ศูนย์ บี แปด E ศูนย์ บี